พุทธสมาคมอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครขอเชิญท่านฟังธรรมขีตะเรื่องพุทธโอวาทสามเดือนก่อนปรินิพานตอนที่ห้า แสงจันทร์สีนวลยองใหญ่นั้นพระผู้มีพระภาคบรรทมเหยียดพระวรกายในท่าสีหัสยาแวดล้อมด้วยพุทธบริษัทมากหลายแผ่เป็นปริมนทนกว้างออกไปสุดสายตาประดุดดวงจันทร์ที่ถูกแวดล้อมด้วยกลุ่มเมฆก,ก็ปานกันพระพุทธองค์ตรัสกับพระอนุนว่าอนุนเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว เธอทั้งหลายอาจจะคิดว่าบัดนี้พวกเธอไม่มีศาสดาแล้วจะพึงว้าเวไร้ที่พึ่งอานน์เอยพึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าทำวินนออันใดที่เราได้แสดงแล้วบัญญัติแล้วขอให้ทำวินนออันนั้นจงเป็นศาสดาของพวกเธอแทนเราต่อไปเธอทั้งหลายจงมีทำวินนยเป็นที่พึ่งเถิด ย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยเมื่อพระอานนท์ไม่ได้ทูลถามอะไรพระธรรมราชาจึงตรัสต่อไปว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายผู้มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ผู้ใดมีความสงสัยเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสง์ ในมัคหรือปฏิปทาใดๆก็จงถามเสียบัดนี้เธอทั้งหลายจะได้ไม่เสียใจภายหลังว่ามาอยู่เฉพาะพระพักร์พระศาสดาแล้วมิได้ถามข้อสงสัยแห่งตนที่สุทุกรูปเงียบกริบบริเวณปริมิพานมณฑลสงบเงียบไม่มีเสียงใดๆเลยแม้จะมีพุทธบริษัทประชุมกันอยู่เป็นจำนวนมากก็ตาม ทุกคนปรารถนาจะฟังแต่พระพุทธดำรัสเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจครั้งสุดท้ายบัดนี้พละกำลังของพระผู้มีพระภาคเจ้าเหลืออยู่น้อยเต็มทีแล้วประดุดน้ำที่เทราดลงไปในดินที่แตกกระเหงย่อมพลันเหือดแห้งหายไปไมิได้ปรากฏแก่สายตาถึงกระนั้นพระบรมโลกกนาตก็ย,ยังประทานปัดฉิมโอวาท เป็นพระพุทธดำรัสสุดท้ายว่าดูก่นที่สุทั้งหลายบัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งเราแล้วเราขอเตือนเธอทั้งหลายให้จำมั่นไว้ว่าสิ่งทั้งปวงมีความเสื่อมและสิ้นไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด ยังเข้าสู่ปัจฉิมยามพระจัน์ทโคจรไปทางขอบฟ้าทิศตะวันตกแสงโสมสา์ส่องผ่านทิวไม้ลงมาท้องฟ้าเกลี้ยงเกลาปราศจากเมฆหมอกรัชนีจ่มจรัสดูเหมือนจะจงใจส่องแสงเปล่งปังเป็นพิเศษครั้งสุดท้ายแล้วสัวลลงเล็กน้อยเหมือนจงใจอะไรในพระาศาสดาผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ พระผู้มีพระภาคมีพระกายสงบหลับพระเนสสนิทพระอนุรุทธเถระซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่อยู่ในเวลานั้นและได้รับการยกย่องจากพระผู้มีพระภาคว่าเป็นเลิศทางทิพยจักษุได้เข้าฌานตามทราบว่าพระพุทธองค์เข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตยฌานออกจากจตุตยฌานแล้ว เข้าสู่อรูปสมาบัติคืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะและสัญญาเวทยิตะนิโรธตามลำดับแล้วถอยออกมาจากสัญญาเวทยิตะนิโรธจนถึงปฐมฌานแล้วเข้าสู่ปฐมฌานจนถึงจตุตฌานอีกเมื่อออกจากจตุตฌาน ยังไม่ทันเข้าสู่อากาสานัญจายตนะพระองค์ก็ปริมิพานในระหว่างนี้เองในที่สุดแม้พระองค์จะต้องประสบอาวาสานเหมือนคนทั้งหลายพระธรรมที่พระองค์เคยพร่ำสอนมาตลอดพระชนชีพว่าสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุดนั้นเป็นสัจธรรมที่ไม่ยกเว้นแม้แต่พระองค์เอง นึกย้อนหลังไปเมื่อ45ปีก่อนปรินิพานพระองค์เป็นผู้โดดเดี่ยวเมื่อปัญจวัคคีย์ทอดทิ้งไปแล้วพระองค์ก็ไม่มีใครอีกเลยภายใต้โพธิบัลลังครั้งกระนั้นแสงสว่างแห่งการตรัสรู้ได้ชดช่วงขึ้นพร้อมด้วยแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณพระองค์มีเพียงหยาดน้ำค้างบนใบโพธิพฤกเป็นเพื่อนต้องเสด็จจากโพธิมณฑล ไปพรารานสีด้วยพระบาทเปล่าถึงสิบวันเพียงเพื่อหาเพื่อนผู้รับคำแนะนำของพระองค์สักหาคนแต่มาบัดนี้พระองค์มีพระพิสุสงสาวกเป็นจำนวนแสนจำนวนล้านมีหมู่ชนเป็นจำนวนมากเดินทางมาจากที่สานุทิศเพียงเพื่อได้เข้าเฝ้าพระองค์บุคคลทั้งหลายรู้สึกว่าการได้เห็นพระพุทธเจ้านั้นเป็นความสุขอย่างยิ่ง ส่ปีมาแล้วพระองค์ทรงมีเพียงยากามาัดหนึ่งที่นายสดทิยะนำมาถวายและทรงทารรเป็นที่รองประทับมาบัดนี้มีเสนาสนะมากหลายที่สวยงามซึ่งมีผู้ศรัทธาสร้างอุทิศถวายพระองค์เช่นเจตวันเวรุวันชจีวกรรมพวันมหาวันอุปารามนิคโครธาราม ข้อสิตารามเป็นต้นเศรษฐีคฤหบดีต่างแย่งชิงกันจองเพื่อให้พระองค์รับพัตหารของเขาแน่นอนทีเดียวหากพระองค์เป็นพระเจ้าจาัก,กรพรรดิคงจะไม่ได้รับความนิยมเลื่อมใสถึงขนาดนี้และไม่ยืนานามถึงปานนี้เมื่อ45ปีมาแล้วภายใต้โพพริกอันร่มเย็นริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชารา พระองค์ได้บรรลุแล้วซึ่งกิเลสนิพพานกำจัดก,กิเลสและความมืดให้หมดไปและบัดนี้ภายใต้ต้นสาระทั้งคู่และความเย็ยนเยือกแห่งปัจฉิมยามพระองค์ก็ดับแล้วด้วยขันธนิพพานสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระรูปอันวิจิตด้วยมหาปุริษลักษณะ32ประการประดับด้วยอนุพยัญชนะ80ส มีพระธรรมกายอันสำเร็จแล้วด้วยนา,นานาคุณรัตนะมีศีลขันธ์อันบริสุทธิ์ด้วยอาการทั้งปวงเป็นต้นถึงฝังแห่งความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ด้วยยศด,ด้วยบุญด้วยฤทธิ์ด้วยกำลังและด้วยปัญญาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นยังต้องดับแล้วด้วยการตกลงแห่งฝนคือมรณะเหมือนกองอักขีใหญ่ต้องดับมอดลง พระฝนหาใหญ่ตกลงมาฉะนั้นพระองค์เคยตรัสไว้ว่าไม่ว่าพา,านหรือบัณฑิตไม่ว่ากษัตริย์พรามไวยสยะสูตรฤจันทานในที่สุดก็ต้องไห่หน้าไปสู่ความตายเหมือนภานชนะไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ในที่สุดก็ต้องแตกสลายเหมือนกันหมดช่างเป็นความจริงเสียนี่กระไร ความตายนี้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่นักไม่มีใครสามารถต้านทานต่อสู้ด้วยวิธีใดๆได้เลยก้าวเข้าไปสู่ปรา,าสาทแห่งกษัตริยาธิราชและแม้ในวงชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังสง่าผ่าเผยปราศจากความสะทกสะทานใดๆเช่นเดียวกับก้าวเข้าไปสู่กระท่อมน้อยของขอทานพระยามัจจุราชนี้ เป็นตุลาการที่เที่ยงธรรมยิ่งนักไม่เคยลำเอียงหรือกินสินบนของใครเลยย่อมพิจารณาคดีตามบทพระอัยการและอ่านคำที่ภาษาด้วยถ้อยคำอันหนักแน่นเด็ดเดี่ยวไม่ฟังเสียงคัดค้านและขอร้องของใครท่ามกลางเสียงคร่ำครวญอันระคนด้วยกลิ่นทูปควันเทียนนั้นท่านได้ยื่นพระหักอ,อกกระชากให้ความหวังของทุกคนหลุดลอย และแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามพระบัญชาของพระองค์เมื่อมาถึงจุดนี้ความยิ่งใหญ่ของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายก็จะกลายเป็นเพียงนิยายที่มีไว้เล่าสู่กันฟังเท่านั้นมงกุฎประดับเพชรก็มีค่าเท่ากับหมวกฟางและคทถาอันมีลวดลายวิจิตก็เหมือนท่อนไม้ที่ไร้ค่าเมื่อความตายมาถึงเข้า พระราชาก็ต้องถอดมงกุฎเพชรลงวางทิ้งพระคาถาไว้แล้วเดินเคียงคู่ไปกับชาวนาหรือขอทานผู้ดได้ทิ้งจอบเสียมหมวกฟางและขันไถหรือภาชนะขอทานไว้ให้ทายาทของตน พระผู้มีพระภาคเจ้าปร,ริณิพานไปแล้วพระกายของพระองค์เหมือนของคนทั้งหลายซึ่งจะต้องแตกสลายไปในที่สุดแต่ความดีและเกียรติคุณของพระองค์ยังคงดำรงอยู่ในโลกต่อไปอีกนานเท่าใดก็ไม่อาจจะกำหนดได้ความดีนี้เองที่เป็นสาระอันแท้จริงของชีวิตโอ้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐ พระองค์ผู้ทรงพระมหากรุณากว้างใหญ่ดุจม่วงมหนันนบมีน้ำพระไทยใสยบริสุทธิ์ดุดน้ำค้างเมื่อรุ่งอรุณทรงมีพระไทยหนักแน่นดุดมหิดลรับได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายทรงสละความสุขส่วนพระองค์ขวนขวายเพื่อความสงบร่มเย็นของปวงชนพระองค์เป็นผู้ประทานแสงสว่างแก่โลกภายในคือดวงจิตประดุดพระอาทิตย์ ให้แสงสว่างแก่โลกภายนอกคือท้องฟ้าปัตตภีบัดนี้พระองค์ปร,รินิพนเสร็แล้วมองไม่เห็นแม้แต่เพียงพระสรีระซึ่งเคยรับใช้พระองค์โรยปลายธรรมรัตนึ่งไม้แก้วแห่งพระเจ้าจากักรพรรดิเป็นพาหนะนำเจ้าของตรวจความสงบสุขแห่งประชากรโอพระมหามุนีผู้เป็นจอมชนบัดนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นประดุดนกในเวหาไร้โพหรือใสที่จะจับเกาะประดุดเด็กน้อยผู้ขาดมารดาเหมือนเรือที่ลอยคว้างอยู่ในมหาสมุทรอ้างว้างว้าเวสุดประมาณจะหาใครเล่าผู้เสมอเสมือนพระองค์แม้พระอานนท์พุทธอนุชาเองก็ไม่สามารถจะอดกลั้นน้ำตาไว้ได้เป็นเวลา25ปี จำเดิมแต่รับหน้าที่พุทธอุปถาคมาเคยรับใช้ใกล้ชิดพระพุทธองค์เสมือนเงาตามองค์บัดนี้พระพุทธองค์เสด็จจากไปเสียแล้วท่านรู้สึกว้าเวและเงียบเหงาไม่ได้เห็นพระองค์อีกต่อไปเวลา25ปีนานพอที่จะก่อความรู้สึกสะเทือนใจอย่างรุนแรงเมื่อมีการผัดพรากแต่แล้วเรื่องทั้งหลายก็มาจบลง ด้วยสัจธรรมที่พระองค์ทรงพร่ำสอนอยู่เสมอว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเพราะมีเหตุสิ่งนั้นย่อมดับได้สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่ในท่ามกลางและดับไปในที่สุดบัดนี้พระพุทธองค์ดับแล้วดับอย่างหมดเชื้อ และกิเลสานุสัยทั้งปวงประดุดกองไฟดับลงแล้วสำหรับพุทธโอวาทสามเดือนก่อนปรินิพานตอนที่ห้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็จบลงเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังธรรมขีตะในเรื่องต่อไปในโอกาสหน้าขอความสุขสวัสดี ยงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านเืน